สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ รักเงียบ Podcast นะครับผม อี พี เนี้ยก็จะเป็น อี พี เกี่ยวกับหนังสือเนาะเป็นหนังสือเล่มนึงที่ผม อ่านจบมาได้สักระยะละอือฮึ แล้วก็ก็เลยจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมเอามาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันอือฮึ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า เอ่อ แล้วเธอจะพบกับความสัมพันธ์ที่เบาใจอือฮึ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ beingcomfortablewithouteffort นะครับผม ผู้เขียนโดยคุณคิมซูฮยอนนะครับ อ่าท่านผู้ฟังเป็นกันหรือเปล่าบางครั้งเนี่ยเราคิดว่า เรา ทำได้ดีนะในเรื่องของความสัมพันธ์ใช่ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะ บางครั้งเราก็เผลอพลั้ง ในสิ่งที่ ไม่ถูกไม่ควรลงไป ก็มีเรื่องเล่าเรื่องนึงของคุณคิมซูฮยอนที่เล่าไว้ในหนังสือนะครับผม อ่าคุณคิมซูฮยอนเขาบอกว่าเขามีน้องชายลูกหลงอยู่คนหนึ่งนะครับผมแล้วเขาก็เป็นคนที่ออกอ่าค่าใช้จ่ายค่าขนมที่คอยช่วยเหลือน้องคนนี้นะครับผม แต่กลับทำให้น้องเนี่ยรู้สึกอึดอัด เพราะว่า ไม่อยากจะรับไว้มันรู้สึกเกรงใจเกิดขึ้น บางทีอะครับการที่เราให้ให้เยอะจนเกินไปแล้วแบบ มันเกินความพอดีเนาะ มันก็จะเกิดความไม่ comfortable หรือว่า ความแบบลำบากใจ กับผู้รับด้วยเพราะฉะนั้น บางทีในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับการที่เราทำมากจนเกินไปโดยที่อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ร้องขอหรือว่าแบบ ต้องการจากเราเนี่ย ก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นแย่ลงได้ โดยส่วนตัวแล้วอะครับผมรู้สึกว่า มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าบางครั้งอะครับ แบบเรายื่นมือเข้าไปช่วยจนมากจนเกินไปมันอาจทำให้แบบว่า ทำให้ทุกอย่างแย่ลงอย่างนี้ครับบางทีเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่รอให้เขาขอความช่วยเหลือก่อน อ่าฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เหมือนกันครับเอ่อ กับเพื่อนกับแฟนหรือว่ากับ อ่าคนรักอือฮึ ซึ่ง ซึ่งจากประสบการณ์ของผมใช่ไหมครับผมรู้สึกว่า เอ่อบางทีอะครับเพื่อนไม่ได้ไม่ได้แบบ ขอความช่วยเหลือจากเราเราก็ไม่กล้าเนาะที่จะแบบว่าเออเข้ายื่นมือเข้าไปช่วยเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาด้วยบางทีการที่เราไปยุ่งก้าวก่ายเขามากจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนเนี่ยแย่ลง ทำให้ รู้สึกว่าอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือนะครับผมที่ผมหยิบมาพูดก่อนเนาะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ บางทีเราเห็นความสัมพันธ์ที่สวยงามนะครับผม รู้สึกว่าเราก็อิจฉาจังเลยเราก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีๆกับเขาบ้าง คุณคิมซูฮยอนก็เล่าเรื่องเรื่องนึงเนาะเกี่ยวกับ ที่เขาไปร้านอาหารนะครับผม เออเขาบอกว่า เขาบอกว่าอาหารนะครับ ก็คือเมนูฮิตของร้านนั้นเนาะ เป็นออมเล็ตหรือว่าไข่เจียวเนี่ย ก็คือมันจะเป็นข้าวนะครับผม แล้วก็มีไข่เจียวอยู่ข้างบน แล้วก็จะ ปาดตรงกลาง ก็จะมีไข่เยิ้มออกมา คือมันมันดูสวยมากเลย เหมือนกับความสัมพันธ์ที่เราเห็นตามโซเชียลมีเดียหรือว่าอะไรเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่า เออ มันทำให้เรารู้สึกแย่นะ อือฮึ ทำไมความสัมพันธ์ของเราไม่เป็นแบบนั้นบ้าง แต่ที่จริงแล้วอะครับ คุณคิมคุณคิมซูฮยอนเนี่ยก็อยากจะบอกว่า เออเนี่ย จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ต้องดูสวยงามก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบอ่ะ ดูสวยดูเลิศเหมือนกับอาหารที่คุณคิมซยอนพูดถึง นะครับผม จริงๆแล้วคุณค่าของมันมันอยู่ที่คนรับต่างหาก บางทีในความสัมพันธ์ที่ธรรมดาเนี่ยครับ อาจจะดูมีความสุขมากกว่าความสัมพันธ์ที่ต้อง สวยงามเหมือนไข่เจียวที่คุณคิมซูฮยอนพูดถึงนะครับผม มีขอดขอดหนึ่งบอกว่า คุณค่าของคนเรานั้นขึ้นอยู่กับคนคนนั้นให้ความสำคัญกับสิ่งใดนะครับ ใช่เลยครับ กับความสัมพันธ์บางทีมันไม่ต้องเลิศหรู จริงๆไข่เจียวธรรมดาก็อร่อยเหมือนกันนะ จากเรื่องที่คุณซูฮยอนได้เล่าอะครับ มันแสดงให้เห็นถึง คุณค่าเนาะหรือการมองเห็นคุณค่า นอกจากในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์แล้วครับ ก็ยังมีการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ก็มีเรื่องเรื่องนึงอีกแล้วนะครับผม <laughs> ผมก็จะเล่าเป็นแบบนี้ไปนะ โอเค คือมันมีเรื่องเรื่องนึงที่คุณคิมซูฮยอนเล่าเนาะ คือจริงๆแล้วคุณคิมซูฮยอนเนี่ยเป็นคนที่ ขี้อายนะครับผม ไม่ค่อยแบบ เข้ากับกลุ่มเพื่อน กลุ่มเพื่อนที่เป็นกลุ่มเพื่อนใหม่ๆ เรียกว่าจะเงียบใส่คนที่ไม่สนิทเลย ซึ่งผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันอ่าฮะ ซึ่ง สำหรับคุณคิมซูฮยอนนะครับ คือ มันเป็นเรื่องยากครับ เพราะว่าคุณคิมซูฮยอนเนี่ยเป็นคนที่ต้องไปบรรยายเนาะในงานต่างๆ อือฮึ แล้วก็แบบเขาก็กลุ้มใจว่า เออเนี่ยจะบรรยายได้ดีไหม หลายๆวิทยากรนะครับ ก็แบบว่า พูดมีสีสัน พูดตลก มีมุกตลกปกฮา ทำให้คนฟังไม่เบื่อครับ แต่จริงๆแล้วคุณคิมซูฮยอนเนี่ยเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วครับ มันมีเอ่อวิทยากรอีกหลายแบบเลย แล้วก็คนก็ตั้งใจฟังนะ ใช่ ถึงจะบรรยายด้วยความเคร่งเครียดก็ตาม แต่คนก็ยังตั้งใจฟังอยู่ เพราะฉะนั้น บางทีเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนตลกปกฮาเหมือนวิทยากรที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ใช่ ก็เปรียบเสมือนกับการเป็นตัวของตัวเอง การเป็นในแบบของเรา เป็นธรรมชาติอะครับ แล้วพอมันเป็นแบบนี้ครับ เราก็จะมีความสบายใจมากขึ้น การเป็นตัวของตัวเอง รวมทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะครับผม มีคุณป้า เอ่อ ไม่ใช่คุณป้าสิ คุณยายเนาะ คุณยาย ผมอ่านชื่อภาษาเกาหลีไม่ค่อยออกนะคุณยาย พักมักเลเนี่ยนะครับผม เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลีใต้นะผู้ที่เริ่มทำช่องของตัวเองตอนอายุเจ็ดสิบปีเลยนะ เขาก็ได้ให้ขวดขวดหนึ่งไว้ว่า เอ่อถ้าอยากตีกลองก็ตีเลยประเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาร่วมจังหวะด้วยจะขยับตามจังหวะของเรา ก็คือ เราไม่จำเป็นต้อง ไป เอ่อไปปรับไปตามคนอื่นเขาจนเกินไปอะครับ การเป็นตัวของตัวเราเองก็จะดึงดูดคนที่เหมาะกับเราคนที่ โอเคกับเราอะครับผมอือฮึ อ่าเหมือนเพลงเข้ากันดีของวงสครับอือฮึ ถ้าทุกคน ยังไม่เคยฟังก็ลองลองไปฟังดูนะครับผมเราจะเข้าใจความหมายของสิ่งนี้มากขึ้น อ่าตัวของผมเองก็เหมือนกันครับบางทีรู้สึกว่า ยังไงเขาเรียกว่าไง กับเรื่องของ การปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะรู้สึกว่าบางทีอะครับเราก็ปรับจนเกินไปในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นฝ่ายที่คอยตาม คู่ของเราตลอด อันนี้คือยกตัวอย่างของอ่า แบบความสัมพันธ์แบบคู่รักเนาะเพราะว่า จะว่าไงดีล่ะครับส่วนตัวผมก็เคยมีแฟน แล้ว ต้องปรับอย่างเช่นเวลานอนอะไรอย่างงี้กลับกลายเป็นต้องนอนดึกมากขึ้นเพราะว่า เพื่อที่จะได้คุยกันหรือว่าอะไรอย่างงี้ผมรู้สึกว่า บางทีเรานอนก่อนมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะเออหรือ จะว่าไงดี รู้สึกว่า อีกฝั่งหนึ่งก็ควรที่จะปรับ ตามเราเหมือนกันนะครับผมใช่เพราะฉะนั้น ถ้าเราปรับมากจนเกินไปไปตามจังหวะของคน อีกคนหนึ่งมากจนเกินไปอย่างนี้มันจะทำให้เราไม่ comfortable กับความสัมพันธ์ตรงนี้ ทำให้มันไปต่อไม่ได้เนาะ นี่แหละครับ เป็นสิ่งเล็กๆ เรื่องต่อมาที่ผมอยากจะพูดในหนังสือเล่มนี้ครับ มันเกี่ยวกับการพูดครับผม การพูดยังไงนั่นแหละครับก็คือ ผมมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง เวลาผมโกรธอะไรเงี้ยครับก็คือจะไม่แสดงออกเนาะ มันเป็น ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่คุณคิมซูฮยอนเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งเนาะในหนังสือเล่มนี้ เขาบอกว่ามีรุ่นน้องเนี่ยที่บริษัทเนี่ยครับผม ปกติแล้วเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีนะแต่พอมีใครชมเธอเนี่ยเธอก็จะทำหน้านิ้วคิ้วขมวดเลย สำหรับชาวเอเชียหรือว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยครับก็จะรู้สึกว่าการเก็บอารมณ์ไว้อือฮึแล้วก็ ไประบายผ่อนคลายทีหลังจะดีกว่าที่แบบต้องมาพูดตรงๆกันไม่เหมือนกับ ชาวตะวันตกเนาะชาวยุโรปอะไรเงี้ยก็ถ้ามีปัญหาแล้วเขาจะพูดตรงๆ อือฮึ ซึ่ง ไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยครับ หลายคนเป็นกันเยอะนะโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ เราอาจจะรู้สึกไม่พอใจในบางสิ่งบางอย่างโกรธนะแต่เลือกที่จะไม่พูด แต่คุณต้อง <laughs> คุณต้องมาคุณต้องรู้เองอ่ะอ่าฮะ ซึ่งคุณคิมโซฮยอนบอกว่าเออมันไม่โอเคเลยที่แบบ เขาว่าไงอ่ะ แควรที่จะพูดกันตรงๆมากกว่าบางครั้งเนี่ยบางปัญหาครับในเรื่องของความสัมพันธ์อะเราควรที่จะเปิดอกคุยกันอือฮึ อย่างตัวผมอะครับก็เคยมีปัญหาเรื่องของแบบแฟนเนาะหลายๆคนก็เป็นกันที่แบบว่า งอนกันแล้วไม่ยอมคุยกันอะไรครับ อือฮึ ซึ่งเนี่ยครับมันทำให้ความสัมพันธ์บางครั้งมันอาจจะไม่มีอะไรเลยนะ ปัญหาเนี่ย อาจจะเป็นแค่โกรธกันเฉยๆแต่แบบแทนที่เราจะเก็บอารมณ์นั้นเอาไว้อย่างเงี้ยครับ เราควรที่จะพูดกันตรงๆ เปิดอกคุยกันอ่ะ เพราะถ้าเมื่อเราแบบ ไม่เปิดอกคุยแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาจะไม่เข้าใจเราเลยนะ อืมก็จะเกิดคำถามว่าทำไมเขาไม่เข้าใจเราเลย อืม บางทีการพูดตรงๆการแสดงออกตรงๆเนี่ยมันเป็นทางออกที่เป็น best choice ที่สุดแล้วนะครับผม อือฮึ มีขอดขอดหนึ่งอีกแล้วนะครับผม เพราะว่า คืนไม่เรียนรู้วิธีแสดงออกอย่างเหมาะสมให้เป็นเนี่ยจะคบกับใครมันก็ทรมานใจทั้งนั้นแหละเออฮะ จริงๆมันก็เป็นทางออกที่ การพูดตรงๆครับบางทีก็เป็นทางออกที่เคลียร์จริงๆแล้วนะ เออแล้วก็มีอย่างหนึ่งอันนี้ผมขอส่วนตัวเลยนะก็คือ เวลาแบบมีปัญหาเงี้ยครับ เราก็จะทิ้งระยะเวลาที่มันนานจนเกินไปที่แบบว่า จนแบบ เราลืมไปแล้วว่าเราโกรธแบบนั้นอยู่หรือเปล่าเราเสียใจแบบนั้นอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ สรุปก็คือปัญหาก็ไม่ได้ถูก จัดการอือฮึ บางทีเราควรจะพูดตรงๆกันนะแล้วก็เก็บอารมณ์ในส่วนนั้นไว้ ก็ตอนนี้ก็ เดินทางมา <laughs> พอสมควรแล้วนะครับผมอือฮึ ก็จากที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ครับมันรู้สึกว่า บางมุมในความสัมพันธ์นะครับผมไม่ได้แบบ ไม่ได้ทันสังเกตเนาะว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะมันเปลี่ยนแปลงไป อือฮึ หรือบางอย่างเนี่ยเราก็กระทำโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเช่นในเรื่องต้นที่ผมพูดไปเรื่องเกี่ยวกับการที่เราให้มากจนเกินไปโดยที่อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ร้องขอเลยอย่างเงี้ยครับ อืมพอมามาย้อนมาย้อนคิดดูแล้วครับ ไอ้เรื่องความสัมพันธ์นี่มันก็ไม่ได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นมันจะดีไหมถ้าเราแบบ อ่านเล่มนี้อืม ที่จะเป็นไกด์เป็นวิธีที่จะใช้เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ต้องเหนื่อยมากจนเกินไป ครับผม ก็ ถึงตรงนี้แล้วเนาะก็ต้องกล่าวอำลากัน ก็กลับมาพบกับ รักเงียบ Podcast ได้ใหม่นะครับผม ติชมได้ครับผมเมนได้แสดงความคิดเห็นกันผมผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้มาสปอยหนังสือนะครับผมแค่มาแนะนำ แล้วก็หยิบเนื้อหาบางประเด็นเนี่ยที่รู้สึกว่าถูกใจเหลือเกิน อยากจะเอามาพูดอยากจะเอามาแบบ อ่า เล่าให้ฟังอาจจะมีประสบการณ์ส่วนตัวผมด้วย นะครับผม ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ อาจจะไม่ได้สรุปได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นครับผมติชมได้ครับผม ก็ กล่าวอำลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกลับมาพบกับผม อีกครั้งนะครับผมใน รักเงียบ Podcast นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย